สำหรับผู้ที่ได้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเพื่อขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเดือน จากมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ยังไม่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติและได้รับการแจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยา ซึ่งกรณีนี้กระทรวงการคลังได้จัดทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แต่ละอำเภอเก็บข้อมูลที่ชัดเจนเพื่ออนุมัติสิทธิ์ให้เร็วยิ่งขึ้นในเรื่องนี้สำนักงานคลังจังหวัดสกลนครได้จัดทีมเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์สังกัดกระทรวงการคลังในจังหวัดสกลนครกระจายกำลังลงพื้นที่เร่งตรวจสอบข้อมูลผู้ขอทบทวนสิทธิ์ทั้ง 18 อำเภอ โดยนางสาวจารุพรตามกลางคลังจังหวัดสกลนครกล่าวว่า
ทุกหน่วยงานก็ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพราะเราครอบคลุมทั้ง 18 อำเภอ ขั้นตอนของการลงพื้นที่ลำดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องโทรประสานนัดหมายกับผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ก่อนว่าเขาอยู่ที่ไหน เพราะว่าเวลาที่เราไปทบทวนเนี่ยค่ะเราจะต้องขอดูบัตรประชาชนแล้วก็หลักฐานการประกอบอาชีพซึ่งการดำเนินงานทั้งหมดเนี่ยเราจะดำเนิน ผ่านแอปผู้พิทักษ์เพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างเนี่ยเราจะบันทึกผ่านแอปหมด แต่ก่อนที่เราจะบันทึกเนี่ยเราจะต้องให้ทางผู้ขอทบทวนสิทธิ์เนี่ยยินยอมซะก่อนว่าเราจะต้องมีการขอถ่ายรูปบัตรประชาชนนะถ่ายรูปบัตรประชาชนพร้อมกับรูปแล้วมีการสแกนตัวตนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลักฐานการประกอบอาชีพซึ่งที่ผ่านมาก็ สามารถดำเนินการไปได้ด้วยดีค่ะแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ปัญหาที่พบก็คือ ส่วนใหญ่จะอยู่นอกพื้นที่จังหวัด แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะถึงอยู่ต่างจังหวัดสิทธิ์เขาก็จะไม่หมดไปนะคะ
ด้านนางรัตนาจันทนาแม่ค้าเร่ขายผลไม้ชาวอำเภอเมืองสกลนครได้กล่าวถึงผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ว่า
ขายของยอดลดลงเยอะค่ะ ได้อยู่ 400-500 จากวันละ 2,000 กว่า 3,000 อันนี้คือยังไม่ได้ทุนเลยค่ะ ลงทุนวันละ1,100 อันนี้คือลงทุนลดลงแล้ว แต่ก็ยังขายของก็ยังไม่หมด ก็เดือดร้อนอยู่ค่ะ เพราะว่าก็ต้องผ่อนมอเตอร์ไซค์คันนี้ด้วยค่ะคันที่เอามาขายของ
นอกจากนี้คลังจังหวัดสกลนครกล่าวถึงข่าวที่มีผู้แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สิทธินั้นสำหรับที่จังหวัดสกลนครยังไม่เกิดปัญหานี้แต่อย่างไรก็ตามผู้ขอทบทวนสิทธิ์สามารถขอดูบัตรประจำตัวข้าราชการหรือพนักงานราชการเพื่อความมั่นใจได้